ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น เอ เอ็น Scope Night เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่า scope มันจะตกนะ แล้วก็จะมารวมดูว่าที่เราเล่นได้ทั้งหมดอ่ะมันเป็นเท่าไหร่นะทุกคนดูกำไรว่าจะได้กี่บาทนะครับผม
ยังไง
เกมนี้เราก็มากับชัตโลนะครับทุกคน เพราะว่าแฟนผมนอนไปแล้ว เหมือนได้ยินเสียงคนลงมาจากไฮนะทุกคนฝั่งซ้ายนี่นะเฮ้ยเจอบนเขาเมื่อกี้เหมือนจะมีสองตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวมาให้เพื่อนก่อน
ถึงถูกหรือเปล่า อยู่ไหน
โอเค ผมใส่ night สองเลยแล้วกันนะทุกคนใส่
เอ้ย
scope
อยู่โล่งด้วย
ก็ถ้าจะใส่สองอย่างนี้ผมแนะนำให้เราปา smoke เลยดีกว่านะครับ ถึงเขาจะยังไม่รู้จุดแต่เผื่อเขาหันมาเจอเราพอดีอย่างเงี้ย
เอาแล้วพี่ไปไหน
แล้วเขาเป็น scope แบบ snipe อย่างเงี้ยเราเสียเปรียบนะทุกคน เผื่อแบบเรายิงไม่โดนอย่างเงี้ยเขาให้เราเม็ดเดียวโหตายปา smoke ให้ได้เปรียบเลยดีกว่าให้เจอ จะไม่เจอได้ไงอะพี่นี่ไง โอ้โห
อยู่ไหน
โอ้โหไม่โดน โดนแต่ก็ไม่ตายอยู่ดี โดนนิดเดียวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหลี่ยมไปเล่นที่อื่นเลยนะทุกคน เพราะว่าเหลี่ยมตรงนั้นน่ะมันมีตัว snipe อยู่บนเขาอีกนะทุกคน มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะที่ผมเจอตอนแรก เดี๋ยวเปลี่ยนเหลี่ยมไปหาสองเลยดีกว่า ก็ตรงนี้มีเสียงบอทหลุดมาแสดงว่าเขาเข้ามาข้างในทุกคน อุ๊ยเจอ อ้าว อ้าวบอทเหรอเนี่ย นึกว่าคนเฮ้ย
อยู่ไหน
อยู่ เรียบร้อย ตายหรือเปล่าวะ เฮ้ย ตายปะเนี่ย เหมือนจะเป็นคนนะทุกคนเขาแบบ เหมือนเห็นมีดอะเมื่อกี้เห็นมีดขาวๆอยู่บนหลัง อันนี้บอท
นาน่าจะตรงไหน
แล้วผมยิงบอทซะหมดแม็กเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเหลี่ยมไปเล่นข้างล่างแล้วกันนะทุกคน มาแล้วครับ ตรงนี้เขาตายหรือเปล่าเอ้ยเจอ
ตรงมาร์ค
เดี๋ยวใส่สองเลยแล้วกันนะ เหมือนเขาจะไม่เห็นเราอะ
ได้ได้
มา เอาแบบระวังระวังเลยเฮ้ย
เดี๋ยวส่องให้ให้เห็น
เออ เต็มมิ่ง ตายไปหนึ่ง บอกเพื่อนก่อนเลยนะครับ เผื่อเพื่อนจะได้มาช่วย เอ้ย คืนนี้มัน
ตายหนึ่ง
ผมว่าคนว่ะ
ตายหนึ่ง
เก็บให้ไวเลยจังหวะนี้
ยิงอะไรวะเนาะ
เอ๊ะ คนแน่ๆ เหมือนกระโดดด้วยนะเมื่อกี้ เขาไม่โผล่อะ เฮ้ย เห็นตีนว่ะ จะรอยิงเขาโผล่นะ ไม่โผล่สักที อะ สกิดตีนหน่อยแล้วกัน นี่ไง ร้องด้วย เดี๋ยววิ่ง โอ้โห ไม่ทัน ปาไป สตันหูอื้อ แล้วก็วิ่งชาร์จ ไปครับผม แต่วันนี้ผมจะใส่ไง เฟก เอ๊บ สวน เอ้า ยิงกระสุนหมด
แล้วคนไปไหน
ลบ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  ผมไม่แน่ใจว่าว่าแม็กลองมันเหลือกี่นัดทุกคน ผมก็เลยต้องกลับมาแอบก่อนนะ ถ้าเรารีได้ยิงเลยเผื่อมันไม่มีกระสุน อ่ะ สิบเจ็ดนัดได้อยู่ เอ๊บ มา สตันอีกทีนึง รอบสองไป โห แต่ตัวเราแดงว่ะ ผมขึ้นเสียงแล้วกัน เดี๋ยวรีตัวแป๊บนึง แล้วก็เล่นเลย มีตัวตรงผมครับทุกคนช่วยด้วยช่วยผมด้วยทุกคนอยู่ไหนกันหมดมา ในเมื่อเพื่อนไม่มาเราก็ต้อง ตัวคนเดียวเลยครับ เอ๊ะเข้าไปนู่นเฮ้ยวิ่งกลับมา เรียบร้อยเป็นไรหนุ่ม เดี๋ยวผมจะเอาปืนเขาไปเช็คตรงคอนเทนเนอร์นะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าเขาตายหรือเปล่านะ เฮ้ยหรือว่าไม่ตายหรอทำไมเอ้ยนี่ไงตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเราบอกเพื่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตายไปสามตัวแล้วนะทุกคน
ไม่ให้หลัง
นั่นก็แสดงว่าตีนี้เนี่ยเขาน่าจะเหลือแค่ตัวเดียวนะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเราก็
ตายเหรอ่ะ
ยังยัง
เก็บของเราเลยกัน อุ้ย เอ็ม เค เอาแล้วตัวสุดท้าย
เพื่อนเพื่อนเอ็มเคเพื่อน
เอ็มเค เลยเหรอพี่บ่าวเฮ้ย
ข้างบน
บนบนเนินบนเนิน
เจอวะ
บนเนินบนเนิน
มาไหมเนี่ย มาไหนๆก็ตัวสุดท้ายละ เอ็ม เค ด้วยผมใส่ไหนเลยแล้วกัน เพื่อความโกงแล้วก็วัดไปเลย เผื่อเขาไนเหมือนกันนะ แต่ผมจะใส่แล้วค่อยๆโผล่นะ
น้องมาแล้วที่น้องมาแล้วน้องชาย
โอ้โหแหลกแหลกแหลกกูตายแน่กูตายแน่
น้องมาแล้วที่น้องมาแล้วที่น้องมาแล้ว
ฮะไปแล้วเหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้อยู่นู่นแล้ว เออ นี่สิความโกงของไนท์
ตายเหรอ
ใช้เวลาดูเอาไปดู
ตามแล้วพี่สาว ผมไปดูเซตก่อนแล้วกัน
ตายแล้วตายแล้ว
เสร็จไหนนี่หว่า
โอ้เซตหก โอ้ย
เจ็ดห้าเนี่ย
เซตหกแต่ไม่ใช่ไนท์นะทุกคน
ไหน โอ้โห
ได้
เซตหกหน้ากากสี่เดี๋ยวเก็บของออกเลยแล้วกันนะทุกคนหูย
ได้
เอ็ม เค เกาะหก แล้วครับผมก็เดินตุ้มเตี้ยมมาจนถึงทางออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามนาทีสุดท้ายของเกมนะก็เกมนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับผมสโคปยังไม่ตกครับไปต่อได้เรื่อยๆและใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ